ใครจะทำ random นะคะ ใครหึงคุณนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ กดหัวใจ คอมเมนต์ กดติดตามด้วยนะคะ <laughs> เขาคนนี้นะ เป็นคนที่จมอยู่ในกับบาดแผลเดิมความเจ็บปวดนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะ น่าจะ ดีขึ้นในอีกไม่นานนี้ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะไม่อยากอยู่ณจุดจุดนั้นแล้ว พยายามเยียวยาตัวเองมาแล้ว อืม เขามีความรู้สึกว่าช่วงเวลาที่เขาได้เจอคุณนั้นน่ะ ช่วงนั้นน่ะ เขายังไม่หายดีสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความน่ารักของคุณน่ะ มันทำให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นจากคนที่หมดอาลัยตายอยากอะ แต่พอเห็นคุณน่ะ ก็มีความรู้สึก ถูกใจอ่ะ เริ่มที่จะ ทำตัวเองขึ้นมาใหม่ ให้มีสีสัน วิ่งหนีกับความผิดหวัง วิ่งหนีกับความล้มเหลว และตั้งหน้าตั้งตาที่จะ มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นนะ The Magician แต่ทำไม การพูดจาของเขาที่แสดงออกกับคุณเหมือนไม่มีใจ เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จริงๆในนั้นน่ะ ความเป็นสิบถ้วย เขามองว่าเขาอยากให้คุณน่ะเป็นเหมือนคนที่เขาอ่ะ อยากที่จะ ดูแลเป็นเหมือนคนในครอบครัว จะเป็นอะไรก่อนก็ได้ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนรักในอนาคต หรือถ้าโชคดีไปกว่านั้น ได้สานสัมพันธ์กันอะไรอย่างเนี้ย แล้วโชคชะตาก็ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อืม เพื่อตัวเขาจะได้ลุกขึ้นมาฟื้นตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาคิดว่าโชคชะตากำลังเข้าข้างเขา เขาอยากที่จะศึกษาดูใจคุณนะ แต่คนคนนี้บอกได้เลย คนคนนี้เป็นคนที่ขี้หึงมาก นะ ปกติอ่ะเขาจะหวงความสัมพันธ์ไว้กับตัวเอง เพราะว่าเคยบาดเจ็บมา แต่ตอนนี้เขามีความรู้สึกเขาหึงหวงคุณมาก ทำไมอ่ะ ถ้าเขาเห็นใครอ่ะ เข้าไปพูดกับคุณ หรือคุณอ่ะ มีการพูดคุยกับใคร หรือส่ง เอ่อ เมสเสจ หรือแม้กระทั่งการที่โพสต์สตอรี่แล้วมีคนมาดู เขาจะรู้สึกเขาไม่พอใจนะ เออ รู้สึกว่าไม่ได้ คุณ คุณจะคุยกับคนพวกนั้นไม่ได้ แล้วคนพวกนั้นก็ ก็จะมาทำเจ้าชู้ใส่ไม่ได้ เขามีความรู้สึกเขาเดือดดาลมากว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เขาอ่ะ รู้สึกดีด้วย และเขาก็รู้สึกดีในใจอย่างนั้นอ่ะ มานานแล้ว จะมาทำแบบนี้เขาไม่ยอมนะ เขาจะเรียกร้องความยุติธรรมจากความสัมพันธ์นี้ โดยการที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์แบบ ถี่ๆ ให้คุณได้เริ่มรู้ว่าเขาต้องการได้คุณมาเป็นคู่ เนี่ย คนคน